เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มารีวิวตัวละครเนาะจะมาแปล skill ของตัวละคร Vegeta and Goku ที่รวมร่างกลายเป็น Super Vegito เนาะเราไปดูกันที่ตัวการ์ดกันก่อนนะครับก็คือตัวการ์ดนี่คือเป็น Vegeta นี่คือแบบว่าทำท่านี่ถ้าจะไม่ผิดคือน่าจะงอนงอน Goku ที่ไม่ยอมสู้อย่างจริงจังกับกับตัวเองนะไม่ยอมใช้ซูเปอร์ไซย่าสามนะแล้วก็ Goku นี่ก็คืออ่าก็คือจะมาขอร้อง Vegeta เพราะว่าสู้กับจอมันบูไม่ไหวเนาะ ข้างหลังก็เป็นภาพของของไอ้นี่เนาะของตัวละคร Super Vegito อ่าแล้วในส่วนของความสามารถนะครับก็คือหลักๆเนาะดูภาพรวมเนาะก็จะมีอันนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนกับของโกเบบูฟิวชั่นโกจิต้าเนาะก็คือมี Synchro Gauge นะครับมี Synchro Gauge เนาะแล้วก็มีในส่วนของโพทาร่าฟิวชั่นเนาะอันนี้เขาจะเรียกว่าโพทาร่าฟิวชั่นนะของโกจิต้านี่จะเรียกว่าอ่า Fusion Dance นะครับมาดูที่รายละเอียดของตัวละครกันดีกว่า ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครระดับ Sparking สีฟ้าสาย Military มาจาก episode มาจินบูซาก้านะครับการ์ดที่ถืออยู่เนี่ยมีสองใบก็คือเป็นการ์ด Stride การ์ด Blast ปกติเนาะส่วนของ tag ตัวละครเนี่ยจะเป็นไซยัน Vegeta Clan Other World Warrior Sun Family Super Saiyan Fusion Warrior แล้วก็โพทาร่านะครับถัดมาส่วนของ art card นะครับ เป็นการ์ด Stride เนี่ยเป็น Blast Armor เนาะมี Blast Armor แต่เป็นปกติเนาะการ์ด Blast ก็เป็นการ์ดปกติครับส่วนของการ์ดฟ้า Special Move Atomic Crush ทำ damage แบบ Massive Explode โดยมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน สุ่มจั่วการ์ดขึ้นมาใหม่เนี่ยสองใบสูงสุดนะครับ เมื่อมีการ์ดของตัวเองมีสามใบหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาทีทำให้ฝ่ายทั้งหมดเนี่ยเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัว สาม วิเมื่อฮิตนะ ต่อมาครับการ์ดเขียว การ์ด Special The Resolution to Face a Deadly Fight จั่วการ์ด Stride ไปถัดไปแล้วก็รีคีของตัวเอง สี่สิบ ชาร์จ Switch Gauge ของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงาน หนึ่ง ครั้ง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ลดคีของอีกฝ่าย สี่สิบ ลดดราก้อนบอลของอีกฝ่ายในหนึ่งลูก ทำงาน หนึ่ง ครั้งนะครับ อ่ะครับในส่วนของ ability นะครับก็ ถ้าขอดูนะครับว่า Goku กับถ้าจะไม่ผิดนะ Goku กับ Vegeta นี่คือ เหมือนกันเลยครับ Switch ability นี่คือเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ unique ability เนาะ unique ability ก็เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ art card แป๊บหนึ่งนะ ของ art card นะแป๊บหนึ่งนะอันนี้คืออย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ของ Goku ก็ เหมือนกันนะครับ โอเคเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของ ฝั่งของ Vegeta อย่างเดียวนะครับเพราะว่า skill ที่เหลือส่วนใหญ่แล้วก็ความสามารถ ability ต่างๆเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับ Goku เลยคือทั้ง Vegeta และ Goku เหมือนกันเลยครับก็ มาดูกันที่ Switch Ability ครับ อ่า Unyielding Pride and Defense of the Earth Tag Switch ตัวละครไปเป็น Goku เนาะ ของ Goku ก็จะเป็น tag มาเป็น Vegeta รีเลือดของตัวเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ทำงาน สอง ครั้ง รีคิ ยี่สิบ ยกเลิก Attribute Down Gauge แล้วก็สถานะผิดปกติ แล้วก็ได้รับ buff ป้องกัน Cover Change พิเศษของอีกฝ่ายให้กับตัวเองในห้าวิทำงาน สอง ครั้ง ล็อก Special Move Ultimate แล้วก็ Awaken ของอีกฝ่ายนะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที ต่อมาครับ Limited Ability สอง นะครับ ก็คือจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับ Strike Attack Blast Attack Strike Defense แล้วก็ Blast Defense ครับ ในส่วนของ Ability สอง นะครับ ก็จะบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้กับ Fusion Warrior Tag Saiyan หรือ Majin Buu Saga นะครับ โดยที่จะบวก Strike Attack แล้วก็ Blast Defense เนาะ แล้วก็ในส่วนของ หก ดาวนะครับ หก ดาวก็คือจะเพิ่มเติมคือบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครที่มาจาก Majin Buu Saga นะ โดยที่จะบวก Strike Defense เนาะ ในส่วนของ Unique Ability นะครับ Warrior in Die State อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะ มีเฟกต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลด damage ที่รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถยกเลิกได้ เพิ่ม draw speed ของตัวเองในหนึ่งระดับ ไม่สามารถยกเลิกได้ ป้องกัน Attribute Gauge เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเฟกต่อไปนี้ เมื่อตัวละครนี้ลงบนสนาม หรือว่าสลับตัวละครด้วยการ tag switch เนาะ จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าหากว่าการ์ดในมือมี สาม ใบหรือว่าน้อยกว่า รีคีอีก ยี่สิบ ชาร์จ speed gauge ของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ทำงาน หนึ่ง ครั้ง บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ strike แล้วก็ blast damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ทำให้ฝ่ายได้รับ Attribute Gauge ลบ draw speed ของอีกฝ่าย หนึ่งระดับ เป็นเวลา สิบ วินาที โอ้ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือตัวละครนี้ลงมา คือมาถึงเริ่มคือเริ่มเกมมาคือ หนึ่งร้อย แล้วก็บวกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ คือมากกว่าโกเบบูอีก ต่อมาครับ ตัวนี้นะครับ คือจะชาร์จ Synchro Gauge ของตัวเองเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าหากว่ามีตัวละครในทีมถูกจัดการ ก็คือถ้ามีตัวละครในทีมถูกจัดการเลยอะ Synchro Gauge จะชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ มันไม่ต้องตามเก็บเหมือนกับของโกเบบูเลย เออ เอาเรื่องนะเนี่ยตัวนี้ แต่ก็คือจะเสียตัวละครในทีมเป็นหนึ่งตัวเลยนะครับ อืม โดยที่เอฟเฟกต์เนี่ยจะแชร์ระหว่าง Goku แล้วก็ Vegeta เนาะ ต่อมาครับ มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ เมื่ออ่าอีกฝ่ายเนี่ยสลับตัวละครขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม จะจั่วการ์ด special เป็นใบถัดไปทำงานหนึ่งครั้ง แล้วก็ป้องกันการแพ้ธาตุเนี่ยสามวินาที รีคิสิบทุกๆครั้งที่มีการจั่วการ์ดนะครับ ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม ทำลายการ์ดทุกใบของอีกฝ่าย ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้อยกว่า และโดนฮิตโดย art card ของอีกฝ่าย ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม ทำงานหนึ่งครั้ง เอฟเฟกต์นี้ก็จะแชร์ระหว่าง Goku กับ Vegeta เหมือนกัน อ่าลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีมลง ห้า วิ เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยกดใช้งานอ่า Ultimate Awaken หรือว่า อาร์ อาร์ ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม ต่อมาครับ Last Hope Left อันนี้จะเป็นการไปเรื่องการชาร์จ Synchro Gauge นะครับ ก็คือทุกครั้งที่สลับตัวละครเนี่ยก็จะชาร์จ Synchro Gauge เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่า Synchro Gauge เต็มเนี่ยก็จะรวมร่างกลายเป็น Super Vegito โดยที่จะมีเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เมื่อลงมา แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ Cover Change นะครับ Cover Change Blast เนาะ Combo การ Special Move Charge Unique Gauge และได้รับ buff ป้องกันการลดดราก้อนบอลของอีกฝ่ายให้กับตัวเองเป็นเวลา สิบ วินาที ทุกๆครั้งที่มีการเพิ่มดราก้อนบอลในหนึ่งลูกขณะที่ตัวละครยังไม่ตายนะครับ ก็คืออ่าความสามารถของ Unique Gauge ของตัวละครนี้ก็คือเหมือนกับ Goku คิดจากดราก้อนบอลที่มาจาก Saga from Movie ครับ ตัวสีม่วงที่ขี่เมฆสีทองอ่ะเป็นตัวที่สองนะครับที่มี Unique Gauge เป็นดราก้อนบอลต่อมาครับ จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ เมื่อ Unique Gauge เต็มนะครับ ก็คือจะชาร์จ Synchro Gauge เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีมลงห้าวิ จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้หลังจากที่อีกฝ่ายโจมตีจบนะ คือจะรีเลือดของตัวเองใน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รีเลือดของตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ทำงาน สอง ครั้ง โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะแชร์ระหว่าง Goku กับ Vegeta ครับ แล้วก็ได้รับ buff เอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ ทุกๆครั้งที่มีตัวละครอื่นที่เป็น Battle Member เนี่ย หรือตัวละครในทีมเนี่ย โดนฮิตโดย art card ของอีกฝ่ายนะ คือจะชาร์จ Switch Gauge ของตัวเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ลบ cost ของการ์ด Strike แล้วก็การ์ด Blast ลง สองนะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที จะ stack เรื่อยๆเนาะ ไม่จำกัดด้วย อืม โอเคครับ ก็ ส่วนของ Goku กับ Vegeta ก็อธิบายหมดแล้วนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ต่อมาครับ ไปดูส่วนของ Vegito ดีกว่า Super Vegito Potara Fusion นะครับ อ่ะ เราไปดูกันที่หน้าแรกก่อนเลย status ตัวละครนี้นะครับ Super Vegito เนี่ย เห็นไหมมีความสามารถเพิ่มเติมมานะครับ ก็คืออันนี้ครับ อาร์ อาร์ Defeat Notification จะไม่ทำให้ อาร์ อาร์ ของตัวเองไร้ผลนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรากด อาร์ อาร์ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยเขาเลือกการ์ดที่ถูกมาต้องมาครับ แล้วทำให้เราเนี่ย fail เนี่ย ก็คือความสามารถเนี่ยจะทำให้ไม่ fail นะ ก็คือเหมือนล็อก อาร์ อาร์ ว่าโดนแน่นอนนะครับ อันนี้คือล็อก อาร์ อาร์ ว่าโดนแน่นอน ไม่มีทางที่จะ อาร์ อาร์ จะ fail เด็ดขาด เป็นความสามารถเฉพาะตัวของตัวละครนี้เนาะ ต่อมาครับ ก็คือในส่วนของการ์ดอื่นๆ แล้วก็ส่วนของ tag อะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ มาดูส่วนของ art card กันดีกว่า การ์ด Strike เนี่ยก็คือมี Blast Armor เหมือนกันเนาะ การ์ด Blast ก็เป็นการ์ดปกติ การ์ด Special Move Spirit Breaker ทำ damage แบบ Massive Slice แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไปนี้กับตัวเองนะครับเมื่อกดใช้งาน สุ่มจั่วการ์ดขึ้นมาเนี่ยสูงสุด สอง ใบ ถ้าหากว่ามีการ์ดในมือของตัวเองอ่ะสามใบหรือว่าน้อยกว่า บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาที อ่า แล้วก็อันนี้เป็นล้าง Endurance นะครับ เมื่อโจมตีเป็นเวลา สาม วินาที จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อฮิตนะ ก็คือจะลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีมลง สาม วิ ทำให้ฝ่ายทั้งหมดเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัว สาม วิ เช่นกัน แล้วก็มี Blast Armor เมื่อกดใช้งานนะครับ ต่อมาครับการ์ดเขียว การ์ด Special Atomic Buster จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน รีคีของตัวเองใน สี่สิบ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ทำการล็อก Special Move Ultimate แล้วก็ Awaken ของอีกฝ่ายเนี่ยเป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองเมื่อฮิตนะครับ จะจั่วการ์ด Strike เป็นใบถัดไป แล้วก็ป้องกัน Cover Change พิเศษของอีกฝ่ายเนี่ย สิบ วิ combo การ์ด Strike การ์ด Blast Special แล้วก็ Special Move ครับ มี Blast Armor เมื่อกดใช้งานนะ ต่อมา Ability นะครับ ในส่วนของ Ability Main Ability Overwhelming Spirit of the Strongest จั่วการ์ด Special Move ไปถัดไป รีเลือดของตัวเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีสี่สิบ แล้วก็ได้รับ buff ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Sustain Damage Cut ของอีกฝ่ายเป็นเวลา สามสิบ วินาที เพิ่มดราก้อนบอลของตัวเองหนึ่งลูก ยกเลิก Attribute Downgrade แล้วก็สถานะปกติของตัวเอง โดยที่ Main Ability นี้จะกดได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ วินาทีนะ ส่วนของ Z Ability กับ Limited Z Ability ผมขอผ่านนะครับ ในส่วนของ Unique Ability Ultimate Warrior in a Desperate Situation อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ หลังจากที่ตัวละครนี้รวมร่างแล้วก็คือจะจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ รีคีของตัวเองหนึ่งร้อย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ เพิ่มดราก้อนบอลของตัวเองหนึ่งลูก โห ตัวละครนี้มาสายดราก้อนบอลจ๋ามากเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ เมื่อลงสนาม สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ ถ้าหากว่าในมือนี้ของตัวเองมีสามใบหรือว่าน้อยกว่า รีคีของตัวเองยี่สิบ ทำให้ฝ่ายได้รับ Attribute Downgrade ลบ Draw Speed ของอีกฝ่ายหนึ่งระดับเป็นเวลาสิบวินาที มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยทำการสลับตัวขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม เพิ่ม Draw Speed ของตัวเองหนึ่งระดับเป็นเวลาห้าวินาที ป้องกันการแพ้ธาตุในสามวิ ล็อก Special Move Ultimate แล้วก็ Awaken เป็นเวลาห้าวินาที ทำงานห้าครั้ง มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ ทุกครั้งที่จั่วการ์ดขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม รีคีของตัวเองสิบห้า รีเกลของตัวเองสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลาสิบห้าวินาที ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีมลงห้าวิ เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยมีการกดใช้งาน Ultimate Awaken หรือว่า อาร์ ขณะที่ตัวละครนี้บนสนาม ต่อมานะครับก็คือตัวละครเนี่ยเมื่อกด อาร์ อาร์ ครับ มีความสามารถในการล้าง Endurance ด้วยนะ สาม วินาที โอเค ต่อมาครับ Vision of Hope Bringer of Victory เมื่อตัวละครของตัวเองเนี่ยกด อาร์ อาร์ ไปแล้วแต่ว่าโดนอีกฝ่ายขัดนะครับ ก็คืออีกฝ่ายเดาการ์ดถูกเนี่ย ก็คือจะ Counter Attack แล้วก็ทำ damage แบบ Supreme กับอีกฝ่ายนะครับ อันนี้เป็น Cover Chain Style นะครับ combo การ์ด Special Move จะชาร์จ Unique Gauge แล้วก็ได้รับ buff Effect ป้องกันการลดดราก้อนบอลของอีกฝ่ายให้กับตัวเอง สิบ วินาทีนะครับ ทุกครั้งที่ตัวเองเนี่ยได้ดราก้อนบอลหนึ่งลูกนะ ขณะที่ตัวละครนี้ยังไม่ตายนะครับ ได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับกับตัวเองนะครับ เมื่อ Unique Gauge ของตัวเองเนี่ยเต็ม หรือว่าทำการฟิวชั่นแล้ว Unique Gauge เต็มแล้ว บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลด damage Impact อ่า Explode Slice แล้วก็เจาะเกราะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้ ป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้หลังจากที่ฝ่ายโจมตีจบนะ คือจะรีเลือดของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงาน สาม ครั้ง บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวละครในทีม สิบห้า วินาที และรับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ ทุกๆครั้งที่ตัวละครในทีมเนี่ยโดนฮิตโดยการ์ดของอีกฝ่ายนะครับ ก็คือจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ลบ cost ของการ์ด Strike แล้วก็ Burst ลง สอง เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะ เมื่อเจอกับตัวละครที่มีความสามารถตีไวนะครับ โอ้ Anti Revive ไม่ได้เจอนานเนี่ย ก็คือเมื่อตัวละครเนี้ยจัดการกับตัวละครที่มีความสามารถในการ revive เนาะ ขณะที่อยู่บนสนามเนี่ยจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ทำงานหนึ่งครั้ง แล้วก็เพิ่มดราก้อนทีสองลูกเลย โอ้สองลูกเลยนะ ก็เยอะอยู่นะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายความสามารถของตัวละครเบโกโพทาร่า Vegito นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองตัวละครนี้กันดีกว่าในโหมด try นะครับ
よし、まずは俺からだ。
โอเคครับนะ ไหนดูซิการ์ดบาร์นี่ก็เป็นท่าปกติเนาะ การ์ดเขียว
かかってこい。
ก็เป็นการชาร์จปกตินะครับ อืม ไปบาร์บาร์บาร์ Goku Goku จะเป็นเออ Goku เป็นท่าใหม่นะนี่ไม่เคยมีนะ Goku ในการไอปล่อยกระสุนวงจักรไอกระสุนวงจักรบ้าอะไรวะ ปล่อยนี่ดาวเอ่ออะไรวะ กงจักรสังหารเออกระสุนวงจักรดาวกระจายเอานาโตะมาจากไหนวะเนี่ย
かかってこい。
นี่อ่า ปึ๊บ แต่อันนี้คือต้องชาร์จทีละนิดเลยนะครับเนี่ย คือมันต้องชาร์จสลับตัวหลายรอบอยู่นะ ตัวละครนี้ นี่พอปุ๊บ พอกดปุ๊บ นี่ก็เพิ่มขึ้นมา ต่อมาครับนี่ มารวมร่าง โพทาร่าฟิวชั่น ปุ๊บกลายเป็น Vegito แล้วก็แปลงร่างกลายเป็น Super Vegito นี่ รู้สึกว่าท่าของ Vegito ก็ไม่เหมือนเดิมนะ เออท่าใหม่ ไม่ได้ย้อมไม่ได้ย้อม นี่ ไหนดูหน่อยสิ การ์ดเขียว พุ่งเข้าไป อ่า นี่จับเหวี่ยงนะ แล้วก็ต่อด้วยการ์ดฟ้า ปุ๊บ ultimate ของอ่า Super Vegito นี่ก็คือจะดูอลังการกว่าของโกจิต้านะ ก็รู้สึกว่าอลังการกว่านะครับ มันเป็นท่าใหม่อะ ไม่คือไม่ได้ย้อมมา เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอธิบายความสามารถของตัวละครเบโกโพทาร่า Vegito เนาะ มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย